เอากราบสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็ลุงพันชาวนา channel มาเบิ่งเงิน เอาเบิกป่าให้พี่น้อง เบิกป่า สิทำนาพี่น้อง สิเฮ็ดไร่ใส่นา เพิ่นก็เลยมาเบิกให้ ลุงพันชาวนา channel พี่น้อง เอามาเบิ่งนำกันกำลังเบิกป่าอยู่พี่น้อง เนี่ย นี่เป็น มีแต่ป่าแต่ดงพี่น้องโอ้ มีแต่ป่าแต่ดงดงดอน โอ้ยอกอก ลกขนาดเลยเบิ่งนำกันเด้อ นี่ที่ทำไร่ทำนานี่ เป็นไร่นาเนาะ พี่น้อง พัฒนา channel คาแล้วบาท โอ้ย ตายตายตายพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันจักคาพี่น้อง แล้วให้ข้าวบ่ค่า ค่าค่าอยู่บ่โอ้ยตาย